โย่และนี่คือเสียงของ Jakkaphat นะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนนะครับวิธีเก็บแต้มยังไงนะครับให้บวกทุกตานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยประวัตินะครับนี่ฮะ นะครับ นะบวกทุกตานะครับถึงแม้จะแพ้นะครับผมเห็นไหม คุณดู เห็นไหม อ่ามาดูนี่ตานี้ผมแพ้นะฮะแต่บวกสี่สิบ นะครับ อ่านะครับผมอ่ะมาดู นะครับผมนี่ผมอยู่ top นะครับ top สองนะครับผมนะแต้ม อ่าหมื่นแปดนะครับผมอ่ามาดูกันนะครับว่าเทคนิคในการเก็บแต้มเนี่ย ทำยังไงนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะฮะ อ่ะอย่างแรกนะครับ หมวดที่ผมแนะนำนะครับให้เป็นนี่เลยครับ King of the Hill นะครับผมก็จะเป็นการยึดแบบกระจายนะครับผมอ่ายึดแบบกระจายเอ๊ะยึดแบบกระจายมันจะดีไหม นะครับ อ่าคิวอาจจะน้อยเนาะ คิวอาจจะหาหาคนยิงยากนะครับเพราะว่าคนมันกระจายนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดนี่ ถ้าเกิดชอบบูนะฮะโนเนียนะครับบุมบัมซัมเบ้นะครับนี่เลยครับผมนะ Attack and Defense นะครับผมก็จะเป็นแบบ ยึดแบบรวมนะครับยึดยึดฐานแบบรวมนะครับแล้วก็คิวก็อาจอาจจะเยอะนะครับนะถ้าเกิดคนแบบยิงเก่งๆนะครับ reflex reflex เก่งๆนะครับผมก็แนะนำ นะแต่อันนี้นี่เป็นการเก็บแต้มง่ายมากนะครับผมอ่า King of the Hill นะครับผมอ่า มาดูกันนะครับว่าเก็บแต้มยังไงนะครับ เก็บคะแนนยังไง
ไม่ต้องห่วงฮออะแต่โดนไม่โดนก็ว่ากันผมอาจจะปล่อยฮอลงไปชนคนนะให้คิวไปเกิดไม่รู้
มานะครับผมถ้าเกิดเรามีรถนะครับพยายามเอารถนะครับไปยึดฐานนะครับยึด
บันไซเหรอ
ตำแหน่งนะครับผมก็ ถ้าเกิดยึดเนี่ยมันจะบวกเยอะมากเลยนะการการยึดฐานเนี่ย มาจังหวะนี้เราก็
โอ้ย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 ผมโดนรถถังมัน
มายึด ข้างในนี้นะฮะ รถเอาเข้ามาไม่ได้นะครับเราก็ต้องมายึด
โอ้โหรถถังผมโดนรถถังมันว่ะ
นะพยายามยึดฐานนะครับเห็นไหมแต้มจะบวกรัวๆเลยเห็นปะคุณดู นะครับยึดฐานเนี่ยแต้มบวกรัวๆนะฮะ
ข้างบนเอาข้างหลัง
อ่ามีมีคนมานะฮะ
บ้าเอ้ย
มีคนมา จังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โอ้โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เจอสไนหน่อยไหม
อื้อหือนัดเดียวเฟี้ยวเลย
ไหนพวกนาดินี่ไงมาดิ จังหวะนี้โอ้ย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 ระเบิดเออ
อืม นัดเดียวเที่ยวสวรรค์นะดิ
เออ
น่าขัดขืนไม่ได้เราก็ต้องเข้าร่วมแล้วแหละ
มาพยายามยึดฐานนะครับเพราะว่า
ทำไมสามคนเขาไป พันกันหมดแล้วเนี่ยผมยังอยู่
แต้มแต้มไวนะ
สี่ร้อย
แต้ม อี เอ็กซ์ พี ไวนะครับ
จานจาน
คะแนน
จานมีใครจะเกิดเปล่าเกิดรถถังเป็นเพื่อนหน่อยมาคุมปืนคนข้างบนให้หน่อย เอาเอเอสอยฮอมาหน่อย
โอ้ย เฮ้ยจังหวะนี้ จังหวะนี้ทำอะไรโหลูกปืนหมด
แม่งจะเล่นรถกูเหรอฮะบักหาลาก
มาดิ มาโผล่มา
อื้อหือ
โผล่มาว้า
อื้อหือ
มาได้รถละ
มึงยิงใครนะฮะ
มาเจอกันหน่อยดิมานี่มานี่
มึงมานี่ดิ มึงยิงกูเห
โอ้
หือหือ
รอฮะ
โหมัน
ยิงกูเหรอ
หือ
จากไหนวะ
หือหือหือนี่ไง
จากไหนวะ
ว้า เอ่อแต้มแต้มบึ้มรถก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ
เอา
สวยพี่ชุบหน่อย
ได้เป็นพันเลยนะ
มันหลับไปแล้ว
ไปหารถ
อ้าว
หารถ
โอ้
จะวางอยู่แล้ว
มีรถไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีรถเราก็ต้องเกิด
โห ไม่ไหวแล้วนะ
จุดเกิดละเอาตัวบึ้มรถถังมา
เดี๋ยวเจ็ดตัวเรานำยังยังนำอยู่ สักผ่าสิบตัว
ครับตัวนี้นี่มี ซี โฟร์ แปะกับรถถังแล้วมันจะบึ้มนะ
ต้องจัดการฮอลำ
เราก็จะได้แต้มเยอะเหมือนกันนะบึ้มรถถัง
โอ้โหรถถัง
เฮ้ยตรงนี้นี่ไง headshot
โอ้โห
มาเด้ก็มาเด้ครับก็มาเด้ จะลองเหรอจะลองกับ Jakkaphat เหรอครับนั่นไงรถถัง
โอ้โหติดนิสัยหญิงแล้วหนีลูก
ไม่รู้จะ ติดเฮ้ยจังหวะนี้อ้วเอ้ย โอ้ยสกัดดาวรุ่ง
เอ้า ผิด
ไปเกิดใหม่เลยนะครับอ่าได้ top สองตอนนี้นะครับ
โอ้ย
ไป มีรถไหมเนี่ย หารถพยายามหารถนะ นี่รถจะช่วยในการยึดฐานได้ดีมากเลยนะครับ
หืมไม่ได้ไม่ทัน
พยายามยึดนะครับ อ่ามาวันนี้นี่ไงเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
เราไหวพี่เราตึงไม่มีใครตึงเท่าเราหรอก
<laughs> อา
เอ่้ยอื
โอ้ดีผมโดน
ม
อ่ายึดยึดยึดนะครับเห็นไหมแต้มมันจะบวกรัวๆเลยนะยึดฐานนะครับ
อ่ะ
นะ พันขึ้นน่ะ
เล่นยากใช่วะ
ยึดฐานน่ะแต้มบวกพัน
มันต้องใช้รถเล่นกับมันนะ
นะครับ แต้ม อี เอ็กซ์ พี นะครับผมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถติด เออมาดิ จังหวะนี้
โอ้ยแม่งมันดักอยู่ใครจะไปรู้ว่ามันดักวะ
ยึดฐานรัวๆคะแนนบวกรัวๆนะฮะ
ไม่เห็นน่ะหมอเวรเดี๋ยวมึงเจอหมอจันไรกับเดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงเจอ
เห็นไหมคนดู เนี่ยบวกบวกเป็นพันเลยเห็นไหมอุ้ยผมได้
เฮ้ยไปด้วยพี่พี่จักร
ได้ได้ท็อปหนึ่งละ เนี่ยครับ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้พี่ตำรวจ
โอ้โหเยอะมาก
เห็นไง นะครับพยายามยึดฐานนะครับถึงแม้เราจะ คิวไม่เก่งหรืออะไรก็ตาม
พี่จักรไปเลยเอ้ยพี่พี่จักรกับพี่สำรวยไปเลยพี่
นะพยายามยึดฐานนะครับเป็นหลัก
ไปไม่ได้รถติด
นะครับผม
โอ้ย
งานหยาบแล้ว
ลูกโคจร
มันจะบวกเยอะเยอะกว่านะ เยอะกว่า
ไปโดนเครื่องบินมาเนี่ยพี่เรียบ
<laughs> มันให้สองลูกเลยวะ
อะไรหลายๆอย่างนะ มันก็
โอ้โหหลายกูเลยพี่
ภาพรวมอะครับคะแนนที่บวก
ไม่ได้ต้อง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 ไปยึดโซนในเมืองวะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าช่วยหรือคิวหรือ headshot ที่เป็นคงที่เป็นคิวนะครับมันก็จะแตกต่างนะคะแนนแต่คะแนนยึดฐานเนี่ยจะ
ต้องไปเล่นยึดยึดยึดโซนข้างในเมืองที่มีสิ่งปลูกสร้าง
มากสุดละ ยึดฐานกับบึ้มรถถังนะครับผม
จุดบีจุดบี
ยึดบียึดซีหนึ่งซีสองเนี่ย ยึดข้างนอกไม่ได้ทั้งฮอทั้งไอ้นี่วิ่งยิง
อ่า นี่
รอด้วยรอด้วย
คิวคิวก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับคิว
โอ้โห
อืม
ใครอยู่ในรถอะ
ผมผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมาร์ค
มาดิยึดรัวๆครับ
ไม่เลี้ยวนะไม่เลี้ยวตัวน่ะจุดเอเนี่ยเอเนี่ย
ยึดฐานรัวๆยึดฐานรัวๆ
ไม่ได้ไม่ใช่ผม
โอ้ยรถถังอ่ะโอ้โหอะไรวะ
เมื่อกี้นี้ผมอยู่ในรถผมยิงไปประมาณห้าตัว
ยึดฐานรัวๆเลยจังหวะนี้ นะครับคะแนนเนี่ยแต้มมันบวกเยอะ
แม่งขับรถยิงอย่างนี้
นะครับผม พยายามยึด
ลำบากว่ะ
นะฮะถึงแม้เราไม่เน้นคิวก็ได้นะครับเน้นยึดนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมบวกหนึ่งพันเลยเห็นไหม ยึดแต่ละจุดนะครับเห็นปะ บวกพันขึ้นน่ะ นี่ไงเหยียบเหยียบเลยเหยียบไม่ขี้แตกเลย จังหวะนี้ เฮ้ยมีคนอยู่บนหลังคาจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้อุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย
อ้าว
จังหวะนี้ <laughs> ผมลงมาซัดมันมันไส้
<chuckles>
โอ้โห
โอเค
เอาขึ้นไปขึ้นไป
ไป จังหวะนี้ ไปต่อครับ มาเด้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 นี่ไง
ไม่ได้เราก็ลงเดี๋ยวพี่
โอ้ยตกใจหมด
ยังไงเออเออ
ไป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 ลุยต่อลุยต่อ
เอาเด้ เอาเด้เอาเด้
ขับรถยิงเอาก็ได้วะ
จังหวะนี้
อุ้ยรถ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 ถอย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถถัง จังหวะนี้
โอ้โห
แปะซีโฟเออ ซีโฟ แม่ไม่บึ้ม มาเด้ มาเด้
โอ้ยไม่เห็น
พยายามยึดบีให้อยู่อะ
สักที
ยึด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 ฐาน นะครับ เฮ้ยเฮ้ย สมมติจังหวะนี้ มายิงดักไป ยึดฐานนี่บวกบวกพันเลยนะอุ้ยเฮือ ให้ตายเทโรวิน มา เฮ้ย sniper ยังไง
ตามทันนะพี่ถ้าเราช่วยกันยึดจุดอ่ะ
นี่ไง มา sniper คมคม
เออผมพยายามคุม บีสองอยู่พี่
sniper โอ้ย
ผมเอาหมดเลย บีสองอ่ะปล่อยผมเลย
sniper ยังไงยังไงยังไงนี้
ผมยึด เอ สองนะ
เดี๋ยววางจุดเกิดก่อนนะครับ ไปสแกน บุกบุกยึดฐาน นะครับยึดให้ได้จังหวะนี้
โอ้ยโดนอีก
นะครับผม
ใช่พี่พยายามแบ่งโซนกันยึดอ่ะ ไม่งั้นก็เราก็เดินสองสองก็ได้พี่
บวกรัวๆเห็นไหมบวกแต้มรัวๆเลย นะฮะ แต้มบวกรัวๆเลย
เดี๋ยวผมจะไป เอ หนึ่งก็
เฮ้ยอะไรมานี่ วันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ทีหนึ่งเหรอ สอง
ไป
เดี๋ยว
แป๊บแป๊บ
รถนี่
ขึ้นรถใครอยู่เนี่ย
ผมเข้าไปซีหนึ่ง ขึ้นรถผมรถผมรถผม
ดีที่สุดครับในการยึด
ขับ
พี่ช่วย
ฐาน
รถไปแข่ง
ช่วยกันยึดจุดหน่อยช่วยกันยึดจุดหน่อยช่วยกันยึดจุดหน่อย
ยึดฐานยึดฐาน
ใครขี่รถถังอ่ะมันไม่คนขี่รถถังไป
กำลังไปกำลังไป
เอ หนึ่งแล้วโอเค
มา ยึดคืนครับ
C C หนึ่งพี่ไป
ยึดคืนยึดคืน
C หนึ่งหน่อยผมอยู่ B พี่ไป C
จังหวะนี้ นี่ไงเหยียบขี้แตกเลย
ไป C หนึ่งหน่อย C หนึ่งยึดง่ายพี่เอารถเข้าได้
ไปกำลังไปกำลังไป
จังหวะนี้ นะแต้มบวกรัวๆนะครับ แต้มบวกรัวๆเห็นไหม นะหลักๆก็คือใช้รถยึดฐานนะครับ
มาละ
นะ บอกเลยว่า
จะมาวัดมือเหรอ
เห็นไหมคะแนนบวกรัวๆเลย โอ้ย
โอ้ย B B ผมโดนผมโดนผมโดน
จังหวะนี้ นี่ไงเหยียบ
โอ้
ขี้แตกขี้แตนอะ จังหวะนี้
สวยพี่พยายามยึดหลายจุดเลยอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่น
เอหนึ่ง จะเป็นของเรา
เนี่ยเราได้หลายจุดเนี่ยเห็นปะขึ้นไวจัดอ่ะ
เห็นไหมบอกบวกพันกว่าเลยเห็นไหมคนดู เห็นปะพันเก้าเนี่ย เฮ้ย
อู้โดนระเบิด
เอาโดนอะไรอ่ะตรงนั้นน่ะ
มีคนอยู่บนหลังคาฮะ
ระเบิดระเบิด
B สองเข้า B สองหน่อย B สอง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 
ไป โอ้ย
มองไม่เห็นเอาบอมยัดตรงกัน
เฮ้ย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 ใครมันยิงรถเราเฮ้ยไอหมอนี่มันยิงรถ
แป๊บนึงนะจาน
ให้ตายเถอะ มันยิงรถใช่ไหมยิงรถเหรอยิงรถเหรอฮะ
ผมเข้า B สองอยู่พี่ ผมมายัง B สอง
เข้าฟอกซีหนึ่งไว้อยู่
อย่าอย่าไปบีนะอย่าไปบี
ไป จังหวะนี้ จังหวะนี้นี่ไงยิงรัวๆยิงใช้รถยิง
ไม่เป็นไรผมเน้นหมอผมไม่ได้เน้นตัวอื่นหรอก
จังหวะนี้ เหยียบขี้แตกขี้แตนน่ะ
ผมหมอทันทุกเกมอ่ะ
เขียวจังวะ
หมอสีแดง
ทำอะไรจ๊ะทำอะไร นี่ไง จะยึดฐานเราเหรอเราต้องเอาคืนครับ
มามาอู้โอ้โหมาตำ
เราต้องเอาคืน อืมนี่ไง
<laughs> ครับผม
จังหวะนี้
อือหือ
เหยียบขี้แตกอ่ะโอ้ย โหใครบอมมาวะ
เพื่อนๆมาจอย
มาอีก
โอ้โห
เดี๋ยวห้าทุ่มก็ไปแล้วไปไหนมาเนี่ย
โอ้ย ซีโฟ โอ้ยเฮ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 ้ยต้องสละเรือแล้วเนี่ยสลับรถแล้ว
เล่นกันตั้งแต่สี่ทุ่มเอ้ยตั้งแต่หนึ่งทุ่มลากกันมาเลยเลย
โอ้โห
อร่อย
จังหวะนี้ เหยียบ เฮ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วสละเรือ สละรถ
อยากยึดเด้อยากหาที่อีกสักสี่พันเนี่ยลงบอมได้
จังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้เออเออ
ที่พี่เต็มผมเลยเลยไปเล่น
นะครับ
โอ้ย
อ๋อใช่ใช่ ดี
มา
มันจ้องจะเล่นตั้งแต่แรกแล้วเมื่อกี้
รถต่อโอ้ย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 เฮ้ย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 มันจะบั้มรถเหรอมึงจะบั้มรถเหรอฮะ
ตั้งนานไม่โดน
ไอหมอนี่ไอหมอนี่มึงจะบั้มรถเหรอมึงจะบั้มรถเหรอ ไปสแกนตรวจหาก่อนนะ โอ้โหรถจะพังฮะ วางจุดเกิดก่อน มาซ่อม กดซ่อมโอเค
โอ้ยโอ้ย
อืม มา แต้มเราใกล้ใกล้จะชนะแล้วนะ
โอ้ยมีคนเล่นฮอจนตันแล้วอะ
ต้องยึดคืน
นี่จับฮอครั้งเดียวเลิกเล่นเลยครับ
ต้องยึดคืนนะ
กูมายิงมึงก็ได้เออ
จังหวะนี้
ผมทำฮอได้สองอย่าง ไม่หัวทิ่มก็ตีลังกา
เป็นไงครับจังหวะนี้ นะครับแต้มบวกรัวๆนะครับก็คือเน้นยึดนะครับไม่ได้เน้นคิวนะ เน้นยึดฐานนะครับผม พยายามยึดนะครับคะแนนเราจะบวกเยอะนะครับผม อ่า
ก็สั่งผมนี่แหละ
บวกเยอะเวลา
ผมไอ้นี่มา ไอ
สามพันไม่รู้จะทันไหมนะจะลงบอมเลย
ไปบีพี่ไปบีไปบี
สวยงาม สวยงามสวยงาม
เฮ้ยรถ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 ถัง
ไปบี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 
ไปไหน
รถถังใคร
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลย จะมาเล่นบีเนี่ย
มา
ช่วยพี่สำรวยเล่นบีก่อน
ไล่ ยิงคน
กดกดใช้บอมได้แล้วนี่
ยิงคน เหยียบคนเลยวันนี้ โอ้ยเดี๋ยวลองกด
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
นิวเคลียร์หน่อย กดนิวเคลียร์
จะได้ใช้กับเขาไหมหรือเกมจบก่อนเนี่ย
โอ้ ยโอ้โห คนกำลังจะกดนิวเคลียร์เลย
วิ่งยึดจุดก่อนละ
ไปเกิดใหม่
โอ้โหหอมาหอมาหอมา
ตอบช็อตเข้าให้
มา จังหวะนี้
โอ้ยหมดหมดก่อน
สแกนหา ศัตรู นะครับ
อืมเอาไป
วันนี้
เรียบร้อยจบเกมครับ
ใกล้จะชนะแล้ว
มันยังไม่ลงเลยจรวดผมอ่ะ
เหลืออีกนิด
ไม่ทันถึงพื้นไม่ทันถึงพื้น
เฮ้ย
ยิง
แน่นอน
มาดิจังหวะนี้
ปืน
เฮ้ย
อื้อหือ
โอ้ย
กาอากาศเลยแม่งเอ้ยเอาผมเรียกได้
สวย
นี่แหละมัน
สองอันเฉยเลยเมื่อกี้
สวยงามฮะ
นี่มันจะมาระเบิดฉากอันนี้
เป็นไง
อือหือ
สวยงามครับผม
ตูมใช่ฉากชนะอย่างเงี้ยเหรอ
สวยงามจัด
อืมทีมที่ดีที่สุดอีกแล้ว
นะครับผม นี่ไงสองหมื่น
มันจะตึงเกินไปไหมครับ
สองนะครับผมสองหมื่นสองนะครับแต้ม
สองพันหนึ่ง โอ้ผมยึดที
ยังไม่ถึงเลย
สวยงามฮะ
สองพันสามพันผมว่าก็ดีนะผมว่าเอารถยึดอะ
ก็ นะครับมาดูว่าแต้มจะบวกเท่าไหร่นะ
อืม
แต้มแรง
บวกเท่าไหร่แวะ
นะครับผม
หน่วยข่าวกองผมไม่เต็มแล้วเนี่ยอันเนี้ย
โอเค
ผมเล่นแต่ไอตัวนี้ตัวเดียวเลย
ห้าสิบเป้าน่านเรียบร้อยตันวิว
มา
อืมเขาไปตันละโห
นี่
เวลตันแล้ว
เหลือหนึ่ง
ไงบวกสามสิบ
จ้า
ผมไม่ตันเลยอ่ะ
สอง นะครับผมก็เป็นไง
โอ้โห โอ้ผมบวกห้าสิบหก
เฮ้ยผมเหลืออีกสามดาวอ่ะ
ก็เป็นไงบ้างครับกับเทคนิคในการเก็บแต้มเก็บแรงค์นะครับผมก็นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์นะฮะช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับผมขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมแล้วก็อยากได้เทคนิคหรือข้อมูลอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหานะฮะมาให้ทำไม่ใช่มาให้ทำดิเออมาทำให้ดูเออมาสอน มาแนะนำนะครับผมอ่ะฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม